ความจริงที่ควรรู้ของดีมะเร็งไม่ชอบ ห้า ผักพื้นบ้าน กินต้านโรคมะเร็งได้หลายชนิด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อต้องพูดถึงผักพื้นบ้าน ซึ่งปัจจุบันดูเหมือนว่าผู้คนจะไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก นั่นเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้คนมักจะเลือกกินผักสามัญทั่วไป ที่หาซื้อได้ง่าย และพบเจอเป็นประจำตามท้องตลาด นั่นจึงทำให้ผักพื้นบ้านที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เริ่มจางหายไป แต่รู้หรือไม่คะว่าผักพื้นบ้านกลับเป็นผักที่มีประโยชน์ และมีคุณค่าทางสารอาหารที่ดีต่อร่างกายเป็นอย่างมาก และวันนี้สุดติ่งก็ได้นำห้าผักพื้นบ้านที่มีสรรพคุณทางยา กินเพื่อป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้หลายโรคมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ ถ้าอยากมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ ต้องรีบหามากินให้ได้เลยนะคะ เอ๊ะ ว่าแต่ผักพื้นบ้านทั้งห้าชนิดที่ว่านี้จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ผักสะเดา รสขมถือว่าเป็นรสชาติที่ดีที่สุดต่อสุขภาพเลยนะคะ แต่รสขมกลับเป็นรสชาติที่ผู้คนไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะทั้งไม่อร่อยแถมยังกินยากมากๆด้วย แต่ผักรสขมกลับเป็นผักที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก อย่างเช่นผักพื้นบ้านอย่างผักสะเดา ซึ่งเป็นผักที่ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งยาเลยทีเดียว เพราะผักสะเดาจะอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกายหลายชนิด ทั้งเบต้าแคโรทีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก เส้นใยอาหาร วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และวิตามิน ซี ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีสรรพคุณทางยา ที่จะช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆได้ ทั้งช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยบำรุงสุขภาพช่องปาก ช่วยบำรุงธาตุ บำรุงน้ำดี ช่วยบำรุงข้อต่อ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยดีท็อกซ์สารพิษตกค้างในร่างกาย และช่วยลดความเสี่ยงการเกิดเนื้องอกและมะเร็งได้ค่ะ สอง ผักขี้เหล็ก หวานเป็นลม ขมเป็นยานะคะ และแน่นอนค่ะผักขี้เหล็กที่มีรสขมนั้น ก็จัดว่าเป็นผักที่มีสรรพคุณทางยามากมายเลยทีเดียว โดยสรรพคุณเด่นๆของผักขี้เหล็กก็คือ จะช่วยในเรื่องแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นเพราะว่าใบขี้เหล็กจะมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ แถมยังมีกากใยอาหารในปริมาณมาก ดังนั้นคนที่มักมีอาการท้องผูกบ่อยๆ ถ้าหากกินผักขี้เหล็กเข้าไป ก็จะช่วยให้การขับถ่ายง่ายขึ้น และไม่เพียงเท่านี้ ใบขี้เหล็กยังเป็นสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องแก้อาการนอนไม่หลับได้อีกด้วย เพราะใบอ่อนและดอกอ่อนของผักขี้เหล็กจะมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อนๆ กินผักขี้เหล็กจึงช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้ พร้อมกับช่วยคลายความเครียดได้ ที่สำคัญผักขี้เหล็กไม่ได้มีดีแค่นี้นะคะ เพราะผักขี้เหล็กถือว่าเป็นผักกึ่งกึ่งสมุนไพร ที่มีสารอาหารที่ดีต่อร่างกายเพียบ ทั้งแคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามินต่างๆอีกมากมาย การกินผักขี้เหล็กจึงมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพในหลายๆด้าน ทั้งช่วยบำรุงเลือด ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ ช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยขับพยาธิ ช่วยแก้อาการร้อนใน และยังมีส่วนช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยค่ะ สาม ผักชีลาว ผักชีลาวเป็นผักที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยผักชนิดนี้มักจะถูกนำไปเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารพื้นเมืองของภาคอีสาน เพื่อช่วยเพิ่มกลิ่นที่หอมและรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น และผักชีลาวยังอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีมากมาย ทั้งโปรตีน ไฟเบอร์ โฟเลต แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก แมงกานีส วิตามิน เอ และวิตามินซี รวมถึงสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นสารอาหารที่ได้รับจากผักชีลาวล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะมีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ ช่วยแก้ปัญหาอาการนอนไม่หลับได้ ช่วยลดกรดไหลย้อน ช่วยลดอาการไข้หวัดได้ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีมากขึ้น ช่วยป้องกันร่างกายจากอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงสุขภาพคุณผู้หญิงได้เป็นอย่างดี ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น ช่วยหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆในร่างกาย และที่สำคัญผักชีลาวจะมีสารโมโนเทอร์ปีน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการต่อสู้กับการโจมตีของเซลล์มะเร็ง ดังนั้นกินผักชีลาวบ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แนะนำให้กินผักชีลาวในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้ผิวหนังไวต่อแสง และอาจจะทำให้เป็นผื่นแดงได้ รวมไปถึงผู้ที่ป่วยเป็นโรคลมชัก ห้ามใช้น้ำมันหอมระเหยจากผักชีลาวเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้อาการแย่ลงได้ค่ะ สี่ ผักติ้วผักติ้วเป็นผักพื้นบ้านทางภาคอีสาน โดยยอดอ่อนสามารถที่จะนำมากินได้ทั้งแบบสด หรือจะนำมาเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารเพื่อช่วยเพิ่มรสชาติของเมนูนั้น ให้อร่อยมากยิ่งขึ้นได้ แล้วรู้หรือไม่คะว่าผักติ้วเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัม จะให้สารอาหารที่ดีต่อร่างกายหลายชนิด และมีในปริมาณที่เยอะมากด้วย ไม่ว่าจะเป็นใยอาหารซึ่งจะมีมากถึง หนึ่งจุดสี่ กรัม แคลเซียม หกสิบเจ็ด มิลลิกรัม ไนอาซิน สามจุดหนึ่ง มิลลิกรัม วิตามินซี ห้าสิบหก มิลลิกรัม และยังรวมถึงวิตามิน เอ และสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเบต้าแคโรทีน ที่มีในปริมาณมากเช่นกัน ดังนั้นสารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในผักติ้วนั้น ล้วนแล้วแต่มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพในหลายๆด้านได้เป็นอย่างดี ทั้งมีส่วนช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน ช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีมากขึ้น ช่วยบำรุงระบบประสาท ช่วยบำรุงสายตา ช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีมากขึ้น และผักติ้วจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างกรดคอลลาเจนในปริมาณที่เยอะมาก ซึ่งสารชนิดนี้จะมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย พร้อมทั้งยังมีฤทธิ์หยุดยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งตับได้ โดยไม่ทำลายเซลล์ปกติอีกด้วยค่ะ ห้า ผักขะแยง เมื่อพูดถึงผักกะแยงบางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าเรียกว่าผักขะแยงก็คงจะกระจ่างขึ้นมาในทันที ซึ่งผักขะแยงมักจะเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารอีสานหรืออาหารเหนือ โดยผักขะแยงเป็นผักที่มีกลิ่นหอมฉุน และมีรสเผ็ดร้อน แถมยังเป็นผักที่มีคุณค่าทางสารอาหารมากมายเลยทีเดียว เพราะผักขะแยงจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีทั้งโปรตีน ไฟเบอร์ แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน เอ วิตามิน ซี แต่ผักขะแยงก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการที่แตกต่างกันเล็กน้อย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพดินและสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่ผักขะแยงเติบโตด้วย และนอกจากนี้ผักขะแยงยังเป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่เยอะมาก โดยสารต้านอนุมูลอิสระและสารอาหารต่างๆที่ร่างกายได้รับจากผักขะแยง ก็จะมีส่วนช่วยต้านการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆได้ทั้งต้านไวรัส แบคทีเรีย ช่วยลดการอักเสบภายในร่างกาย ช่วยขยายหลอดเลือด ช่วยบำรุงระบบประสาท ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยป้องกันเส้นเลือดตีบตัน โดยเฉพาะน้ำมันหอมระเหยในผักขะแยง จะมีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาว และเซลล์มะเร็งเต้านมได้ และในส่วนของลำต้นและใบสดของผักขะแยง สามารถนำมาขยำ เพื่อใช้ดมแก้อาการวิงเวียนศีรษะ และใช้พอกลดอาการบวมได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผักขะแยงเป็นผักที่มีสารแคลเซียมออกซาเลตสูงมาก ซึ่งไม่แนะนำให้กินในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ เพราะถ้าหากกินมากเกินไป สารชนิดนี้ก็อาจจะไปสะสมอยู่ในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย จึงอาจจะทำให้เสี่ยงเป็นนิ่วได้ โดยเฉพาะนิ่วในไต หรือกระเพาะปัสสาวะนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ